เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่เรานั่นเอง นี่นะครับ สวยงามจริงๆ ครับ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ถืก ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อ เอามาฝาก
สวยไหมครับ สวยงาม มีใครเคยมาที่นี่บ้าง ใครเคยมาบ้างครับ ถ้าคนไหนที่เคยมาน่าจะคุ้นๆ นะครับ สวยงามจริงๆ อันนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวนะที่ผมมา นี่เป็นครั้งที่สองครับ